สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ยังคงชวนท่านดูกราฟหุ้นนะครับ วันนี้ผม อยู่หน้าจอนะ จะทำคลิปให้คุณชมแม้ว่าตลาดจะ ลงแรงหนักแค่ไหนวันนี้เซ็ตลบ 27.57 จุดเลยนะฮะโห 12 เดือน 3 2025 นะครับ ทำไมผมพูดถึงการลบของเซ็ตเป็นเรื่องตลกวะ <laughs> ลงต่อนะ เนี่ย วันก่อนเขียวขึ้นนะ วันนี้แดงกลับมาแล้วก็ หนักกว่าเดิมไหมครับ ฮะ สภาพนะฮะสภาพเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ 52 week high มีไหมวันเนี้ย นะ มีนะฮะไม่มีไม่เลวนะ ออร่าครับ ออร่า ก็พักตัวครับพักตัวแดงตามตลาดนะสวยนะผมว่าสวยดี ยังคงมีความหวังนะเดี๋ยวนะขอดูกราฟมันไหม กราฟมันก็เพิ่งขึ้นนะฮะ เพิ่ง มีพลังขึ้นมาเนาะเนี่ยพุ่งขึ้นนี่เนาะ กราฟวีก็โอเคก็สวยดีCIMBT ครับ ยังคงที่จะ เริ่มอั้นนะครับ ตลาดลงนี้เนาะโอ้เขียวยาวตอนนี้ก็ไม่ได้ครับ Pop Mart ครับ Pop Mart 80 เปิด high ลงมาก็พักตัวก็โอเคฮะตามสภาพตามตลาด ของจีนเนาะ หุ้นหลักทรัพย์อ้างอิงก็เป็นอย่างเงี้ยก็แดงเนาะ SNPS นะฮะ ตัวนี้ ดันขึ้นไปแล้วก็มีการ ทำโดจิก็ยืนดีนะเมื่อเทียบกับตลาดที่ลงนะ52 week high วันนี้มีของดีครับเดี๋ยวชวนท่านดูนะ IP ครับ ลิงครับ นี่เป็นการเปิดศักราชหุ้นปั่นนะฮะ ผมบอกเลยนะว่า อาจจะเป็นการเปิดศักราชหุ้นปั่นนะนี่คือ leader นะ leader นะ ผมคาดหวังว่า ดูกราฟมันเลยไหม ผมคาดหวังลึกๆว่า เขา ผมว่า15 บาทนี่อาจจะ มีโอกาสเป็นไปได้สูง <laughs> เป็น opinion นะอย่าเชื่อผมนะเป็นแค่ความเห็นผมนะเพราะว่า ถ้ามันจะเป็นการเปิดศักราชหุ้นปั่นจริงนะผมว่า ตัวนี้จะไม่อยู่แค่นี้นะฮะ AIE ก็พุ่งไปดีนะ volume สูงครับ แต่ว่าเป็นการพุ่งจากก้นนะ เป็น setup ที่ผมไม่คุ้นนะฮะ BTCI แต่ IP ผมมีนะ IP ผมเห็นตั้งแต่นี้แล้ว เฮ้ย ได้เว้ย มี แท่งขึ้นไป อันนี้เป็น High Tide Flag นะ แท่งขึ้นไป พักตัวบีบตัวแคบแล้วก็พุ่งเนี่ย นี่เป็นลักษณะของ หุ้นปั่นของแท้ฮะเป็นเงี้ย พุ่งขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็วันต่อมาแดง กลืนกินฮะ แต่อย่าคาดหวังนะว่าวันต่อไปจะขึ้น อาจจะมีการ เทกระจาดเปิดตรงกลางเลยนะ <laughs> นี่คือสิ่งที่อาจจะขึ้นนะ แต่คุณดูดีมันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มันขึ้นมาแล้วมันพักตัวขึ้น ขึ้นมาพักตัวขึ้นแล้วก็ ไม่อยากให้จบอ่ะ อยากให้มันเป็น หุ้นนำตลาดในช่วงนี้นะ จะได้ คึกคืนมาหน่อยฮะ AIE เป็นไงว่าแล้วเมื่อกี้เนาะ Pros ก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่เลวนะ Pros ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ ไม่รู้ใครจะคิงจะควีนนะ คู่กันนะ Pros เนี่ย เพราะว่าแต่ว่าผมว่า IP King ว่ะอันนี้ Queen นะฮะ นี่มาแล้วNew Beauty ICC Health PPS TNDT BC MGC ครับ ไม่มีอะไรเนาะINGRS ไม่มีอะไรครับช่วงนี้นะPPS เหรอ Beauty อ่ะ BEAUTY Coman ครับ Coman ก็มีวอลลุ่มไหม ออกข้าง โอ้แต่ราคามันลงโหดนะ Coman เนี่ย จำได้เลยผมเคยเข้าโซนเนี่ย เข้าโซนบนเลยนะ เข้าโซนนี้แล้วผมก็ตัดขาดทุนไปนะ โซน ประมาณ 10 บาทนี่แหละครับ เนี่ย10 บาทนี่แหละ แล้วก็เละเลยครับ จาก 14 ครับ ลงมาที่ 0.6 ครับ คือเป็นอะไรที่ทุเรศนะฮะ ก็ว่ากันไปเนาะ นี่แหละคือความจริงของตลาดเป็นไงฮะ DR นะครับ DR วันนี้มีอะไรบ้าง DR วันนี้แดงครับนะฮะ ก็จะมีตัวไหนตัวบวก BYD Com 80 ครับ ต้องรีบทำนะหมามันเห่า ไม่เป็นไรครับ ข้างบ้านเลี้ยงหมาแบบโรคจิตนะ มัน เป็นหมาแพนิคครับ เห่าไร้สาระมากครับ ไม่มีอะไรครับ มามีมิตซู19 ก็ดีดขึ้นไปครับ สวยดีนะ ไม่สวยหรอกแต่ว่ามันก็มี ยืนดีครับ ให้กำไรเรานะ MUFG 19ก็ดีขึ้นนะฮะ สวยนะ อยู่ในฐานราคาตรงนี้นะ ก็คาดหวังว่าจะไปต่อนะ แต่มันแกว่ง ช่วงนี้หุ้น DR ของต่างประเทศมันแกว่งรุนแรงมากนะ มันจับจังหวะยากครับ Singtel 80 ไม่มีอะไรเนาะ SMMFG 19 ไม่มีอะไรครับ Sony ก็เละไปแล้วตอนนี้ 80 หลุด Super Trend แล้วก็ดีดมาใหม่ได้ก็ ปล่อยไปฮะ ไต้หวัน 19 ไม่มีอะไร ไต้หวัน 13 ไม่มีอะไรเนาะ เวนเจอร์ครับ เวนเจอร์ 19 ไม่มีอะไรครับ เสี่ยวมี่ 80 ไม่มีอะไรเนาะ เฮ้ยสร้างฐานดีว่ะเสี่ยวมี่ฮะไม่เลวเลยครับสร้างฐานดีเลย เป็นการสร้างฐานที่น่าสนใจนะเสี่ยวมี่เนาะ เดี๋ยวดู Tencent เป็นระเบียบดีครับผมชอบ หุ้นที่สร้างฐานเป็นระเบียบเนี้ย มันทำให้เราคือมันแน่นนะฐานมันแน่นมันน่าสนใจนะ เราเข้าได้อย่างมั่นใจครับ มีตัวนึงครับที่ โหดมากครับผมเคยทำให้คุณดูนะผมเตือนนะฮะ VCB 19นะครับ นี่ครับ วันก่อนนะผมขายแท่งเนี่ยนะ ผมขายแท่งเนี่ย เพราะว่าผมมองว่า XD น่าจะโหดสลัดนะฮะ <laughs> โหดเพราะว่า มันมีข่าวผมเจอว่าตัวเนี้ยปันผลสูงมากครับและชัดเจนนะว่า วันนี้ครับ จากเดิมนะ ปิด 13.3 ครับ ลงมา 9.05 ครับ ลบ 31.95% ครับนะฮะ XD ครับ ถ้าใครคิดว่า XD เป็นสิ่งที่ปลอดภัยนะผมว่า ตัวนี้อาจจะสอนคุณเรื่องของความเสี่ยงนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูหุ้นที่ผมถือดีกว่าคุณจะได้เห็นว่าผมตรงนี้ผมมีอะไรบ้างนะ ผมมี AKP ครับ AKP เนี่ยก็มันขึ้นมาครับความจริงมันก็ทรงหุ้นปั่นนะขึ้นมาพักตัวออกข้างแล้วก็พักตัวครับเนี่ยพวกนี้ ผมมองว่า ขอแค่ตลาด หยุดลงนะพวกนี้จะพุ่งขึ้นฮะ ผมมั่นใจว่าน่าจะใช่ ออร่าครับ ว่าอะไรนะออร่าผมมี BTG ครับ ผมซื้อคืนนะเพราะว่า ก่อน XD นะแต่ XD ไม่ลงว่ะแล้วก็มัน break out 20 ได้ผมเลยเข้านะแล้วก็ติดอยู่นิดหน่อยครับตอนนี้ลบ 1.9 นะ โกครับ โก19ครับ ยืนดีนะฮะ แล้วก็ IP ครับ IP ผมมีนะ บอกไปผมได้ตอนเนี้ย กำไร 43.94 นะครับ ผมซื้อโซนมาโซนเนี้ย โซนข้ามตรงนี้ได้นะ นี่ครับ ต่อมา ผมมี JMT พักตัวดีนะ JMT ผมว่าไม่เลวในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบได้ดีครับ กรอบนี้นะ ซึ่ง ดีกับตลาดชัดเจนครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจ เอ๊ะ มีแบมเป็นไงแบม เห็น JMT นึกถึงแบม แบมก็ยืนได้ไม่เลวครับ TLI ล่ะเป็นไง ก็ไม่เลวเช่นกัน TLI นะ โมโนครับ โมโน ตัวนี้ก็เป็นเหมือน ตัวนี้ สวยฮะ ยืนได้สวยครับ แข็งแรงครับ ยืนรอตลาดเลยครับ วอลลุ่มเข้าด้วยนะMPJ พักตัวดีครับ เปิดแกลบขึ้นมาพักตัวดีเนี่ย แบบเนี้ย VCP เนี่ย น่ารักน่าลุ้นนะฮะมันเนี่ยNKT ครับ NKT นี้ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ชอบหุ้นโรงพยาบาลนะ แล้วก็มองว่า เอ้ย มันเริ่มมีการฟื้นตัวที่ดีนะ ก็เลยเข้าไปซื้อนะ ก็ไม่ทำนิวโลนะ ก็ถือว่าโอเค ยกไฮยกโลอยู่นะเดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง โลเดิมอยู่ที่ 4.3 ครับ ตอนนี้ปิด 4.48 นะ ก็ถือว่าสูงกว่า ยกโลนะครับ NSL นี่ก็ยกไฮยกโลนะ ก็โอเคครับ สวย OSP ก็มีการหย่อนลงมาเล็กน้อยครับ OSP PCE ครับ ตัวนี้นำตลาดแล้วครับ สวยงามมากแข็งแรงมากนะSNPS ก็ว่าไปแล้วเนาะตัวนี้52 week high ครับTFG เนี่ย ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ leader นะ เนี่ย สวยเช่นกัน TFG นะUBA BA ก็สวยเช่นกันครับ พุ่งขึ้น แต่ก็ พักตัวนะนี่นะ นี่ครับ นี่เป็นทั้งหมด ผมยังมีเฝ้าอยู่ CPF เงินนะ ก็ไม่เรียกว่า CPF เนี่ย รู้สึกว่า ไอ้หุ้นกลุ่มเนื้อสัตว์อะครับ อาหารเนื้อสัตว์นะ ยืนดีนะ มีอะไรที่ TFG เมื่อกี้ใช่ไหม มี BTG Betagro มี CPF ยืนดีนะ นี่เป็นกลุ่มนำตลาดที่คุณควรให้ความสนใจนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ